สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา ช่วงสาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา วันนี้มีสาระดีเกี่ยวกับ 5 เทคนิคการเลี้ยวเข้าโค้งอย่างไรให้ปลอดภัย 1. จับพวงมาลัยให้ถูกวิธี การจับพวงมาลัยที่ถูกต้อง คือการจับพวงมาลัยแบบสองมือ ไม่ควรจับพวงมาลัยมือเดียว เพราะหากจับพวงมาลัยมือเดียวแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ผู้ขับขี่จะไม่สามารถบังคับพวงมาลัยรถได้ 2. ใช้ความระวังในการเปลี่ยนเลน หากขับรถแล้วต้องการเปลี่ยนเลน ควรเปลี่ยนเลนให้อยู่ชิดกับส่วนนอกของโค้ง เพื่อให้เลี้ยวในทางโค้งได้เยอะ และไม่ข้ามไปเลนตรงกันข้าม 3. ชะลอความเร็วของรถขณะเข้าโค้ง เมื่อรถกำลังเข้าทางโค้งให้ค่อยๆ แตะเบรก และให้ชะลอความเร็วของรถลงในระหว่างเข้าโค้ง เพราะหากเข้าโค้งเร็วเกินไปอาจทำให้รถสูญเสียการทรงตัว หรือทำให้รถพลิกคว่ำได้ง่าย 4. ระมัดระวังในการเร่งเครื่องยนต์ ไม่ควรเร่งเครื่องยนต์ความเร็วสูงในขณะเข้าโค้ง เพราะจะทำให้การหมุนพวงมาลัยไม่สอดคล้องกับทางโค้ง เมื่อกำลังจะผ่านจุดยอดของโค้งด้านในไปอย่างมั่นคง สามารถแตะคันเร่งเพื่อรักษาความเร็วระหว่างเลี้ยวเข้าโค้ง โดยเหยียบที่คันเร่งเบาๆ 5. ไม่กระแทกเบรกขณะเข้าโค้ง ขณะขับรถเข้าโค้ง ควรขับด้วยความเร็วต่ำ ไม่เบรกแรงในขณะเข้าโค้ง และไม่หักพวงมาลัยกระทันหัน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม